สวยสุดๆครับพี่น้องข้างนี้ รังที่หาของมันนี่ครับมังกรหัวน้ำ โอ้โห โอ้โห ค้อนติดกับอันนี้ โอ้ใหญ่ครับ สวัสดีครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับเจอกันอีกแล้ว กับคลิปหามิม มาต่อจากคลิป ก่อนหน้านี้ครับผม ที่ผม เอาไปหลายๆหั่งนะครับมานี่เจอไว้ มันเอาไปบ่ได้ครับหั่งนี่ กลับมาเจ็บครับผม คุณหั่งบ่ใหญ่ปานใด งามอยู่ครับ เห็นว่าพี่น้องย่างสวยเลยพุ่น พุ่นครับ ทิศถนนเลยบ่มีคนเห็นครับ เสียงคนอยู่พุ่น ปากบ่ปากแห้งครับผม ปากค่อยๆ โล่งๆครับ โล่งๆสวยๆ เดี๋ยวขอ จุดควันก่อน ใส่ทูบครับผม หัวน้ำสวยๆ เป็นไงครับผม โอ้ยรังอ่อนครับรังนี่ สวยเลย อ่อนครับ เดี๋ยวขอตัดก่อนครับ แหกหมาน ประเดิมครั้งแรก ก่อนหัวน้ำปิดตาสวยๆ โอ้โห กำลังเต็มครับผมสิบกว่ามือ เบิ่งน้ำหวานนะครับ เกสรก็หลายคือเก่า น้ำหวานอยู่กลาง ข้างๆมันเกสร ดอกยานะครับกำลังออกหลาย เต็มป่าเลย มันก็เลยเห็ดให้มีเกสรหลาย น้ำหวานก็หลาย ไป ก็เจ็บกันครับรังแรกอู้หนัก ครั้งที่สองครับผม เข้ามาแป๊บเดียว อื้อหือ ทั้งบนใหญ่ปานใดครับ อืมอ่อน อืมสวยอีกแล้วครับทั้งนี้ อ่อน อยู่ใกล้กันกับรังเมื่อกี้เลย น้อยๆครับน่ารัก ขอครับ เบิ่งบ่ทันปิดตา นี่รังหนึ่งเอาอยู่นี่ใกล้รังหนึ่งเอาอยู่ถัดไป เจ็บครับผม มาแล้วครับสองครั้งแล้ว พี่น้องครับอยู่ต่ำๆ ติดถนนเลยครับบ่มีคนเห็นครับโอ้โห เยอะอีหลีครับป้านี่ ป๊าดก้อนหัวหน้ามันยังไง ลังอ่อนอีกแล้ว สุดยอด สุดยอดมาก โอ้โหคือบินออกมาคักแต่ โอ้โห ก้อนหัวน้ำครับ โคตรสวยครับ ลังกระดาษ อายุน่าที่ซ้ำกันกับเมื่อกี้เลย สวยครับ เดี๋ยวขอกันด้วยครับ ขอตัดกัน ก้อนหัวน้ำงามครับ <laughs> ติดถนนเลยบ่มีคนเห็น ขอควันใส่ก่อน โอ้หัวน้ำดีแท้ครับ สวยๆเลย ดงมิ่มคักๆป้านี่ โอ้โห ก้อนหัวน้ำ ลังนี่มีแต่ สวยๆเลยครับสามหั่งนี่ งามถูกลังเลยครับผม เมื่อไงครับ หัวน้ำไหม โอ้โห น้ำหวาน ขอครับผม ให้เขาไปสั่งลังไม้ซะ ขอเด้อหมานแท้ครับสามหั่งหรือว่าถึง ยี่สิบนาทีได้สามหั่งครับยางแป๊บเดียว ไปลุยต่อครับ หลังที่สี่ครับพี่น้อง สวยๆอีกแล้วครับ อ่อนๆ โอ้โห หลายอีหลีครับมิมอยู่นี่ นี่ครับผม หัวน้ำดี ขอครับ ขอได้ครับผม โอ้โหเมืองแต่ละลังครับพี่น้องครับ ขาวหน้าเจี๊ยะ สวยสุดๆครับ ลังที่สี่ โอ้ จังครับป้าเนี่ย แป๊บเดียวเจอแป๊บเดียวเจอแล้วครับดงมิมครับ มึง กำลังกินเลยครับลัง ไปครับ หาต่อ สวยๆ เจอของแท้แล้วพี่น้องครับหังบักยางใหญ่เลย หังที่หาเขา โอ้เห็นแม่มันบินออกบินเข้าครับ พูดนะ เดี๋ยวว่ากล้าเข้าไปครับ ขอจุดก่อน ขอจุดไฟก่อน หังใหญ่ครับผม แม่มันบินออกบินเข้าเต็มเลย ย่านมันหายครับ เดี๋ยวมึงน้ำกันพี่น้องหังใหญ่ หูปลานี่ไหม โอ้โห หังใหญ่ครับ อื้อหือ เดี๋ยวทางดีๆก่อน สุดยอดครับผม หางยางงามครับ ไม่พี่น้อง คัก โอ้โห สุดๆ เดี๋ยวขอเคลียร์ทางก่อนครับ สวยสุดๆครับพี่น้องข้างนี้ หลังที่หาของมันนี่ครับมังกรหัวน้ำ โอ้โห โอ้โห ค้อนติดกับอันนี้ โอ้ใหญ่ครับ สุดยอด โอ้โห เดี๋ยวขอตัดค้อนออกมาดีๆก่อน ค้อนใหญ่ครับ มันอยู่กับต้นเลย ต้องเฮ็ดดีๆครับผม ล้างนี่เอาสวยๆ สุดยอด โอ้โหพี่น้องครับ ก้อนนี้ ถือบ่ได้แล้ว หนักเกินไปครับผม หนัก มังกรหัวน้ำครับ บ้าไปแล้ว โอ้โห กิโลต้องมีครับ กิโลต้องมีครับพังนี่ หนักสุดๆเบิ่งได้แบ่งน้ำ โอ้โหขอเอาออกขอเราเอาล้างออกกันครับ มันหนักครับผม ถือว่าได้เลย หนักโพด ปื๊ดพี่น้องครับเบิ่งเอาโลด เบิ่งเอาโลดครับผม มีแต่น้ำเลยเกสรบ่หลายปานใดครับพังนี่ มีแต่อยู่กับขอบ เบิ่ง ใหญ่ครับใหญ่แน่ครับผม สุดๆไปเลยครับ รังมันผมขอมีคนสั่งครับอยากได้ เอาไปปิ้งครับ ลูกค้าสั่ง อย่าว่ากันเด้อครับผมหา เลี้ยงครอบครัวครับ เป็นรายได้เสริมครับผม สุดยอดดิลิ ผู้ใดต้องการน้ำผึ้งน้ำมิ้มสั่งได้ครับ ตอนนี้มีอยู่กลมหนึ่งแต่ว่าผึ้งหลวงมีหลายอยู่ ได้จาก คลิปก้อนนั่นล่ะก้อนหน้านี่ หัวดำได้กลมหนึ่งเลยครับพี่น้องครับโลหะ หั่งบักใหญ่ยักษ์ที่เอาอยู่ต้นไม้สูงๆใหญ่กว่านี้อีกครับ หนักถือบ่ได้เลยอันนั้น อันนี้ร้องครับหนาที่ได้อยู่จักแบนครับ แบนกลัวๆ โอ้ นี่ ต้องเคลียร์ ออกดีๆก่อนเดี๋ยวมันทับกัน ไป หาอีกครับ โอ้กำลังหาดีๆพี่น้อง ฝ่าห่องมาแล้ว ฝนกำลังสิตกครับ พูดนะ ต้องเฝ้ากลับก่อน สรุปได้หาลังครับผม ฝนสิตกแล้ว ที่เห็นเห็นกันแล้วครับ ใส่บอลรถสาม หน้ารถอีกสอง นี่ครับ ฝ่าวกันพี่น้องฝนที่ตกครับผม ฝ่าห้องมาแล้ว ฝ่ามืดมาแล้วครับ ไปก่อนครับ ขอบคุณหลายๆมือต่อไปเจอกันไหม อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กำลังใจครับฝ่าห้องมาบักยางแห้ง ทั้งหัวผมนี่ สวัสดีครับ